แนะนำบทอารมณ์ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ อลีฟ ลาม มีมพวกโรมันถูกพิชิตแล้วในดินแดนอันใกล้นี้แต่หลังจากการปราชัยของพวกเขาแล้วพวกเขาจะได้รับชัยชนะ ในเวลาไม่กี่ปีต่อมา พระบัญชานั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ทั้งก่อนและหลังชัยชนะและในวันนั้นบรรดาผู้ศรัทธาจะดีใจ ด้วยการช่วยเหลือของอัลลอฮ์พระองค์ทรงช่วยเหลือผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงเมตตาเสมอนั่นคือสัญญาของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะไม่ทรงบิดพริ้วต่อสัญญาของพระองค์ แต่มนุษย์ส่วนมากไม่รู้พวกเขารู้แต่เพียงผิวเผินในเรื่องการดำรงชีวิตในโลกนี้และพวกเขาไม่คำนึงถึงการมีชีวิตอยู่ในปรโลกพวกเขาไม่ได้ใคร่ครวญในตัวของพวกเขาดอกหรือว่า อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ในระหว่างทั้งสอง เพื่อสิ่งอื่นใดเลยเว้นแต่เพื่อความจริง และเวลาที่กำหนดไว้และแท้จริงมนุษย์ส่วนมากเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อการพบพระผู้อภิบาลของพวกเขาพวกเขาไม่ได้ท่องเที่ยวไปบนแผ่นดินดอกหรือแล้วพิจารณาดูว่าบั้นปลายของคนในยุคก่อนหน้าพวกเขาเป็นเช่นใดเขาเหล่านั้นมีพลังเข้มแข็งกว่าพวกเขาพวกเขานั้นขุดพรวนดินและก่อสร้างเคหสถานมากกว่าพวกเขาก่อสร้างมาและบรรดาศาสนทูตของพวกเขาก็ได้มายังพวกเขาพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้ง และอัลลอฮ์ไม่ได้ทรงอาธรรมต่อพวกเขาแต่ทว่าพวกเขาต่างหากที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาเอง และบั้นปลายของผู้ที่กระทำความชั่วนั้นก็คือความชั่ว โดยที่พวกเขาปฏิเสธต่อสัญญาณทั้งหลายของอัลลอฮ์และพวกเขาเย้ยหยันมันอัลลอฮ์ทรงเริ่มการบังเกิดมนุษย์แล้วทรงให้มันกลับมาเกิดอีกแล้วพวกเจ้าจะถูกนำกลับไปยังพระองค์และวันที่วาระสุดท้ายจะเกิดขึ้นพวกก่ออาชญากรรมก็จะหมดหวังและจะไม่มีผู้ใดจากบรรดาภาคีของพวกเขาเป็นผู้ช่วยเหลือพวกเขาได้ และพวกเขาก็เป็นผู้ปฏิเสธบรรดาภาคีของพวกเขาด้วยและในวันที่วาระสุดท้ายจะเกิดขึ้น วันนั้นพวกเขาจะแยกออกจากกันสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาและผู้ประกอบคุณงามความดีพวกเขาก็จะยินดีอยู่ในสวนสวรรค์และส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและไม่ยอมเชื่อต่อสัญญาณทั้งหลายของเรา และการพบเราในวันปรโลกชนเหล่านั้นแหละเป็นผู้อยู่ในการลงโทษอย่างถาวรดังนั้นมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ เมื่อพวกเจ้าย่างเข้าสู่ยามเย็น และเมื่อพวกเจ้าย่างเข้าสู่ยามเช้าการสรรเสริญในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และในยามพลบค่ำ และเมื่อพวกเจ้าย่างเข้าสู่ยามบ่ายพระองค์ทรงให้มีสิ่งมีชีวิตออกมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต และทรงให้สิ่งไม่มีชีวิตออกมาจากสิ่งมีชีวิต และทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาขึ้นหลังจากการแห้งแล้งของมัน และเช่นนั้นแหละพวกเจ้าจะถูกนำออกมาและส่วนหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือทรงสร้างพวกเจ้ามาจากดิน แล้วพวกเจ้าเป็นมนุษย์แพร่กระจายออกไปและส่วนหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือทรงสร้างคู่ครองให้แก่พวกเจ้าจากตัวของพวกเจ้าเอง เพื่อพวกเจ้าจะได้มีความสุขกับนาง และทรงให้มีความรักใคร่และเมตตาระหว่างพวกเจ้า แท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่กลุ่มชนผู้ใคร่ครวญและส่วนหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือการสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และการแตกต่างภาษาพูดของพวกเจ้า และผิวพรรณของพวกเจ้า แท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณสำหรับผู้ที่มีความรู้ทั้งหลายและส่วนหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือการหลับนอนของพวกเจ้าในเวลากลางคืน และกลางวันและการที่พวกเจ้าแสวงหาความโปรดปรานของพระองค์ แท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่กลุ่มชนผู้รับฟังและส่วนหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือทรงให้พวกเจ้าเห็นสายฟ้าแลบเป็นที่หวาดกลัว และเป็นความหวัง และทรงหลั่งน้ำลงมาจากฟากฟ้า และทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาด้วยน้ำฝนนั้น หลังจากที่มันแห้งแล้ง แท้จริงในการนั้นย่อมเป็นสัญญาณแก่กลุ่มชนผู้ใช้ปัญญาและส่วนหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือชั้นฟ้าและแผ่นดิน มั่นคงอยู่ตามพระบัญชาของพระองค์ ครั้นเมื่อพระองค์ทรงเรียกร้องพวกเจ้าอีกครั้งหนึ่งให้ออกจากแผ่นดินเมื่อนั้นพวกเจ้าก็จะออกมากันและผู้ที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ทั้งมวลเป็นผู้จงรักภักดีต่อพระองค์และพระองค์คือผู้ทรงเริ่มแรกในการสร้างและทรงให้มันกลับขึ้นมาอีก และมันก็ง่ายยิ่งสำหรับพระองค์ และคุณลักษณะอันสูงส่งในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ พระองค์ทรงยกอุทาหรณ์แก่พวกเจ้าที่มาจากตัวของพวกเจ้าเอง จะมีบ้างไหมสำหรับพวกเจ้าที่จะยอมให้ในหมู่ผู้ที่มือขวา ของพวกเจ้าครอบครอง บ่าวทาสมีหุ้นส่วนในสิ่งที่เราได้ให้เป็นเครื่องยังชีพแก่พวกเจ้า และพวกเจ้ากับพวกเขามามีส่วนเท่ากัน โดยพวกเจ้ากลัวพวกเขาเหมือนกับการกลัวของพวกเจ้าด้วยกันเอง เช่นนั้นแหละ เราจะแจกแจงสัญญาณทั้งหลายแก่กลุ่มชนผู้ใช้ปัญญากล่าวเลย แต่ว่าบรรดาผู้อาธรรมได้ปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขา โดยปราศจากความรู้ แล้วผู้ใดเล่าจะแนะนำทางนำแก่ผู้ที่อัลลอฮ์ ทรงปล่อยให้เขาหลงทางไปแล้ว และสำหรับพวกเขาจะไม่มีผู้ช่วยเหลือเลย ดังนั้นเจ้าจงผินหน้าของเจ้าเข้าสู่ศาสนาที่เที่ยงแท้ โดยธรรมชาติของอัลลอฮ์ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการสร้างของอัลลอฮ์ นั่นคือศาสนาเที่ยงตรง แต่มนุษย์ส่วนมากไม่รู้และจงยำเกรงพระองค์และจงปฏิบัตินมาซ โดยเป็นผู้ผินหน้ากลับไปสู่พระองค์และอย่าอยู่ในหมู่ผู้ตั้งภาคีคือในหมู่ผู้แบ่งแยกศาสนาของพวกเขาออกเป็นนิกายต่างๆและแต่ละหมู่คณะก็พอใจต่อสิ่งที่พวกเขามีอยู่และเมื่ออันตรายได้ประสบแก่มนุษย์ พวกเขาก็วิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของพวกเขา โดยเป็นผู้ผินหน้ากลับไปสู่พระองค์ ครั้นเมื่อพระองค์ได้ทรงให้พวกเขาลิ้มรสความเมตตาจากพระองค์ณบัดนั้นกลุ่มหนึ่งจากพวกเขาก็ตั้งภาคีต่อพระผู้อภิบาลของพวกเขาก็จงเนรคุณต่อสิ่งที่เราได้ประทานให้แก่พวกเขา แล้วก็จงร่าเริงกันต่อไปเถิด แล้วพวกเจ้าจะได้รู้หรือว่าเราได้หลักฐานอันใดแก่เขา เพื่อมันจะได้พูดในเรื่องที่พวกเขาตั้งภาคีต่อพระองค์และเมื่อเราได้มนุษย์ลิ้มรสความเมตตา พวกเขาก็ดีใจต่อมัน และเมื่อความไม่ดีอันใดประสบแก่พวกเขา เนื่องด้วยสิ่งที่พวกเขาประกอบไว้แล้ว พวกเขาก็หมดอาลัยพวกเขาไม่เห็นดอกหรือว่า แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงให้กว้างขวางซึ่งเครื่องยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และทรงให้คับแคบ แท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่กลุ่มชนผู้ศรัทธาดังนั้นเจ้าจงจ่ายให้แก่ญาติสนิท ซึ่งสิทธิของเขา และแก่ผู้ที่ขัดสน และผู้เดินทางนั่นแหละเป็นการดียิ่ง สำหรับบรรดาผู้ปรารถนาพระพักตร์ของอัลลอฮ์ และชนเหล่านี้แหละเป็นผู้ประสบชัยชนะและสิ่งที่พวกเจ้าจ่ายออกไปจากทรัพย์ดอกเบี้ย เพื่อให้มันเพิ่มพูนในทรัพย์สินของมนุษย์ มันจะไม่เพิ่มพูนนะที่อัลลอฮ์ และสิ่งที่พวกเจ้าจ่ายไปจากซะกาต โดยพวกเจ้าปรารถนาพระพักตร์ของอัลลอฮ์ ชนเหล่านั้นแหละคือผู้ได้รับการตอบแทนอย่างทวีคูณอัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้างพวกเจ้าแล้วทรงให้ปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และทรงให้พวกเจ้าตาย และทรงให้พวกเจ้าเป็น จะมีผู้ใดบ้างในหมู่ภาคีของพวกเจ้ากระทำสักอย่างหนึ่งจากสิ่งเหล่านั้น มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ และพระองค์ทรงสูงส่งจากสิ่งที่พวกเขาตั้งภาคีการบ่อนทำลายได้เกิดขึ้นทั้งทางบกและทางน้ำ เนื่องด้วยน้ำมือของมนุษย์ที่ได้ทำไว้ เพื่อที่พระองค์จะให้พวกเขาได้ลิ้มรสบางส่วนที่พวกเขาได้ทำไว้ โดยหวังที่จะให้พวกเขากลับเนื้อกลับตัวจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าพวกเจ้าจงท่องเที่ยวไปบนแผ่นดิน แล้วจงพิจารณาดูว่าบั้นปลายของกลุ่มชนในอดีตนั้นเป็นเช่นไร พวกเขาส่วนมากเป็นผู้ตั้งภาคีดังนั้นจงมุ่งหน้าของเจ้าไปเพื่อศาสนาเที่ยงธรรมก่อนวันหนึ่งคือวันกิยามะห์ของอัลลอฮ์จะมาถึง ซึ่งไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ วันนั้นพวกเขาจะแตกแยกกันเป็นสองฝ่ายผู้ใดปฏิเสธศรัทธาการปฏิเสธศรัทธาก็ตกอยู่กับเขา และผู้ใดกระทำความดีพวกเขาก็เตรียมที่พักไว้สำหรับตัวของพวกเขาเองเถิดเพื่อที่พระองค์จะทรงตอบแทนบรรดาผู้ศรัทธา และกระทำความดีทั้งหลาย ด้วยความโปรดปรานของพระองค์ แท้จริงพระองค์ไม่ทรงชอบพวกปฏิเสธศรัทธาและส่วนหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์ คือพระองค์ทรงส่งลมมาเป็นการแจ้งข่าวดีทั้งหลาย และเพื่อพระองค์จะทรงให้พวกเจ้าได้ลิ้มรสความเมตตาของพระองค์ และเพื่อเรือเดินทะเลจะได้แล่นไปโดยพระบัญชาของพระองค์ และเพื่อพวกเจ้าจะได้แสวงหาจากความโปรดปรานของพระองค์ และเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณและโดยแน่นอนเราได้ส่งบรรดาศาสนทูตก่อนหน้าเจ้าไปยังกลุ่มชนของพวกเขา และเขาเหล่านั้นได้นำหลักฐานต่างๆมาให้พวกเขาแล้ว ดังนั้นเราได้ตอบแทนบรรดาผู้กระทำความผิดอย่างสาสม และหน้าที่ของเรา คือการช่วยเหลือบรรดาผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ทรงลมทั้งหลาย แล้วมันได้รวมตัวกันเป็นเมฆ แล้วพระองค์ทรงให้มันแผ่กระจายไปตามท้องฟ้า ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ และพระองค์ทรงทำให้มันเป็นกลุ่มก้อน แล้วเจ้าจะเห็นฝนตกลงมาจากท่ามกลางมัน เมื่อมันได้ตกลงมายังผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์จากปวงบ่าวของพระองค์เมื่อนั้น พวกเขาก็ดีใจและทั้งๆที่พวกเขานั้นก่อนที่ฝนจะตกลงมาแก่พวกเขา พวกเขาก็เป็นผู้หมดหวังดังนั้นเจ้าจงพิจารณาดูร่องรอยแห่งความเมตตาของอัลลอฮ์ว่า พระองค์ทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาหลังจากเกิดความแห้งแล้งอย่างไร แท้จริงในการนั้นแน่นอนพระองค์ย่อมเป็นผู้ทรงให้มีชีวิตแก่คนที่ตายไปแล้ว และพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่งและหากเราได้ส่งลมไปแล้วพวกเขาได้เห็นมันพืชผลเป็นสีเหลือง แน่นอนพวกเขาจะกลายเป็นผู้เนรคุณหลังจากนั้นแท้จริงเจ้าจะไม่ทำให้คนตายได้ยิน และเจ้าจะไม่ทำให้คนหูหนวกได้ยิน การเรียกร้องได้เมื่อพวกเขาเป็นผู้ผินหลังกลับและเจ้าก็ไม่ใช่ผู้ชี้ทางนำแก่คนตาบอด หลังจากการหลงทางของพวกเขา จะไม่ได้ทำให้ผู้ใดได้ยินนอกจากผู้ศรัทธาต่อสัญญาณทั้งหลายของเรา โดยที่พวกเขาเป็นผู้นอบน้อมยอมจำนนอัลลอฮ์ทรงสร้างพวกเจ้าเกิดมาในสภาพอ่อนแอ แล้วหลังจากความอ่อนแอพระองค์ก็จะทรงทำให้มีความแข็งแรง แล้วหลังจากความแข็งแรงทรงทำให้อ่อนแอและชราภาพ พระองค์ทรงสร้างจากสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ และพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงอานุภาพและเมื่อวันอวสานเกิดขึ้นผู้กระทำผิดทั้งหลายจะสาบานว่า พวกเขาไม่ได้พำนักอยู่ในโลกนี้ นอกจากเพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น เช่นนั้นแหละ พวกเขาถูกให้หันเหออกไปและบรรดาผู้ที่มีความรู้และศรัทธากล่าวว่า โดยแน่นอนพวกเจ้าได้พำนักอยู่ตามกำหนดของอัลลอฮ์จนกระทั่งวันฟื้นคืนชีพ ดังนั้นนี่คือวันฟื้นคืนชีพแต่พวกเจ้าไม่รู้ ไม่ยอมเชื่อในวันนั้นการแก้ตัวของพวกเขาจะไม่อำนวยประโยชน์แก่บรรดาผู้อธรรม และพวกเขาจะไม่ถูกร้องขอให้กลับเนื้อกลับตัวและแท้จริงในอัลกุรอานนี้เราได้ยกอุทาหรณ์ไว้ทุกอย่างสำหรับมนุษย์ และหากว่าเจ้านำมาให้เขาด้วยสัญญาณหนึ่ง แน่นอนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่า พวกเจ้าไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเป็นผู้หลอกลวงเท่านั้นเช่นนั้นแหละ อัลลอฮ์ทรงประทับตราบนหัวใจของบรรดาผู้ไม่ยอมรับรู้ จงอดทนต่อไปเถิดมุฮัมมัด แท้จริงสัญญาณของอัลลอฮ์นั้นเป็นจริงเสมอ และอย่าให้บรรดาผู้ไม่มีความเชื่อมั่น ทำให้เจ้ากังวลใจเลย